ชอบมาก ผิวมันเหมือนติดฟิลเตอร์จริงๆ ถ้าอยากได้ความทนไม่หลุดไม่ไหลไม่ลอกตากฝนตากแดด ถ้าหมดก็คือซ้ำก็คือชอบ แก้มนัวมากแม่เอ๋ยดูไม่ออกว่าเอ้ยปัดอะไรแก้มสีอะไรยังไงนะ ถ้าถามว่าจะซื้ออีกไหมก็คือซื้อ
Hey boy, once I get ya, you'll be oh so glad that I met ya. Step one, do my highlight, make me shine so bright in the moonlight. Step two, silhouette tight, baby, even my shadow looks good, right?
ฮัลโหล เอิร์ธเองนะทุกคนกลับมาแล้วหลังจากที่หายไปนานมากๆ วันนี้ก็คือมาอัปเดตเครื่องสำอางที่เอิร์ธใช้แล้วชอบแบบไม่มีสปอนเซอร์ แล้วที่สำคัญก็คือผ่านการใช้เองมาแล้วล้วนๆ ไม่ว่าจะไปออกงานไปคอนเสิร์ตหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็แล้วแต่ อันนี้ก็คือคัดมาให้แล้วแบบจุกๆ แล้วก็ทุกคนสามารถเอาไปซื้อตามได้สบายเลย เดี๋ยวเอิร์ธจะบอกทั้งข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวให้ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย แต่ว่าอย่าลืมกด Subscribe ก่อนไปดูกันด้วยนะ อันดับแรกก็เริ่มที่การเตรียมผิวก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัว toner pad ของ Mediheal นะทุกคน บอกเลยว่าอันนี้คือเอิร์ธใช้มาเกิน 5 กระปุกแล้วคือซื้อซ้ำอยู่อย่างนั้น แล้วก็ต้องเป็นสูตรสีเขียวด้วย อันนี้เขาเป็นสูตร TT ก็คือจะมีการปลอบประโลมผิวต่างๆ แล้วก็ลดปัญหาพวกเรื่องสิวอย่างเงี้ยได้ด้วย ต่อมาตัวกันแดด อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ Banana Boat เลย ซึ่งอันนี้จะเหมาะสำหรับ Sensitive Skin นะ ก่อนหน้านี้ตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมาเอิร์ธจะใช้เป็นของ Eucerin มาตลอดเลยใช่ไหม แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เอิร์ธรู้สึกว่าเอิร์ธต้องการการปกป้องแดดแบบ outdoor ก็เลยหากันแดดที่สามารถใช้ใน outdoor ได้ ซึ่งก็ไปเจอตัวนี้มาแล้วราคาถูกมากๆ ทุกคนสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย ซึ่งมันเบาผิวแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือใช้ต่อ แล้วก็จะมีการซื้อซ้ำต่อแน่นอน ตัวต่อมาก็คือ base Mermaid แต่ว่าจริงๆเขาอ่ะไม่ใช่ base นะทุกคนเขาเป็นกันแดดที่มีเนื้อสีม่วง ซึ่งมันจะสามารถปรับสภาพผิวของเราได้ อันนี้คือเขาชื่อว่า Can Make Mermaid Skin Gel UV นะทุกคนพอลงไปแล้วอ่ะมันจะช่วยลดความเหลืองบนผิวของเราได้ดี ซึ่งเอิร์ธจะใช้ในการลงก่อนลงรองพื้นหรือว่าลง cushion มันจะทำให้หน้าของเราอ่ะไม่มีความ drop ระหว่างวันเลยทุกคน ซึ่งชอบมาก ต่อมาก็จะอยู่ในหมวดคอนซีลเลอร์แล้วก็ corrector นะทุกคน อันนี้อ่ะขอเริ่มที่ตัว corrector ก่อนแล้วกัน อันนี้จะเป็น corrector ของ Dasique ซึ่งเขามีหลายสีหลายช่องมากๆ แต่ละสีก็คือแบบลงได้ค่อนข้างเยอะมากใน palette เดียว เราจะมีทั้งสีพีชสีเขียว แล้วก็เป็นแบบคอนซีลเลอร์สีต่างๆ อย่างเงี้ยสีเข้มสีอ่อนก็คือมีให้ครบเลย อันนี้เบอร์ที่เออใช้จะเป็นสีเบอร์ 01 นะ ไปกันต่อที่ตัวคอนซีลเลอร์นะทุกคน คอนซีลเลอร์ก็ยังอยู่ในหมวดของ Dasique อยู่เหมือนกัน อันนี้ใช้แล้วแน่นปกปิดได้ดี ไม่มีปัญหาเรื่องเป็นคราบระหว่างวัน ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ ถ้าเกิดว่าใครที่หน้ามันก็สามารถใช้ได้ด้วยนะ ใช้เป็นสีเบอร์ 21 สีเบจนะ มาต่อกันที่ cushion เลยนะทุกคน อันนี้ก็คือคัดมาให้เลยแค่รุ่นเดียวเท่านั้น อันนี้ก็คือจะเป็นของ ETUDE เลย 2 สูตรนี้นะทุกคนเขามีการพัฒนาสูตรร่วมกันกับช่างแต่งหน้าที่แต่งหน้าให้น้องวอนยอง บยอนอูซอก วงทไว้อย่างเงี้ย คือหลายคนมากๆ ซึ่งในตัว cushion อันนี้คือเขาจะมีผสมผงแป้งสีฟ้าที่มันลดอาการผิวติดเหลือง แล้วเนื้อตัว cushion ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อ semi matte เวลาที่ลงไปแล้วอ่ะผิวมันเหมือนติดฟิลเตอร์จริงๆ ทุกคนถ้าถามว่าจะซื้ออีกไหมก็คือซื้อมาต่อที่งานรองพื้นที่แน่นทนใช้ออกงานฉ่ำอยู่ในราชมังฉ่ำแล้วคนถามกันเยอะมากนั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง อันนี้จะเป็น Giorgio Armani นะทุกคนตัวฟอนต์แดงนะ อันนี้จะเป็นรุ่น Power Fabric นะทุกคนสีที่เออใช้จะเป็นสีเบอร์ 3.5 อันนี้คือซื้อเองสปอนเซอร์เข้าได้เลยค่ะ เพราะว่าชอบมากจริงๆ ถ้าอยากได้ความทนไม่หลุดไม่ไหลไม่ลอกตากฝนตากแดด น้ำตาไหลแล้วยังอยู่ Giorgio Armani ให้ได้ ต่อมาที่งานแป้งเซ็ตผิวกันบ้าง ขออนุญาตไล่ทีละตัวเลยนะทุกคน อันนี้ตัวแรกก็จะเป็นของ Laura Mercier นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ Limited Edition เนาะสำหรับตอนช่วงตรุษจีน ทุกคนน่าจะเลื่องลือชื่อเสียงของเขาอยู่แล้วในการใช้เซ็ตผิว มันจะทำให้เครื่องสำอางเกาะหน้าเกาะผิวได้ดีมากๆ มันจะมีความบางเบากับผิวเนาะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเป็นคราบด้วย อันนี้ก็คือดีเลิศซื้อซ้ำมาหลายกระปุกมากๆแล้ว น่าจะ 4-5 กระปุกได้แล้วสำหรับตัวนี้ก็คือชอบ ก็คือ 2 ตัวเนี้ยจะใช้ในวาระที่แตกต่างกัน อันนี้ก็คือจะใช้ในแบบว่า indoor ต่างๆ ผิวเล่นแสงเล่นเงา แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็จะใช้ในงาน outdoor หรือว่างานที่แบบเห็นกันด้วยตาเนื้อ แบบว่าเวลาออกงานแล้วแบบต้องเห็นผู้คนเป็นจำนวนมาก ทุกคนอยากเห็นผิวเราอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวก็คือซื้อซ้ำทั้งคู่ มาต่อที่งาน contour กันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นราคาที่แบบน่ารักจับต้องได้ สีที่เออใช้เออจะใช้เป็นสีเบอร์ 02 นะทุกคน ซึ่งตลับเดียวครบจบทั้งหมดก็คือซ้ำก็คือชอบ อันนี้ก็คือให้เลย มาต่อกันที่งาน blush นะทุกคนก็คือว่าเยอะมากๆ ขออนุญาตเริ่มที่ตัวแรกก็คือ blush หยกในตำนาน ทุกคนรู้จักทุกคนเคยเห็น อันนี้คือชีจะมีความแบบอย่างเงี้ยสามสีอย่างเงี้ยทุกคนคือแก้มนัวมากแม่เอ๋ยดูไม่ออกว่าเอ้ยปัดอะไรแก้มสีอะไรยังไงนะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น blush ของ fwee นะทุกคน อันนี้จะเป็นสี PK01 Love Me นะ ข้อดีของ blush ตัวนี้คือด้วยความที่เขาเป็นเนื้อดินน้ำมันใช่ไหมทุกคนมันจะมีความติดแน่นติดทนมากๆ จะลองสวอตให้ดูนะ เห็นปะ ก็ใช้ blush ตรงนี้นะ สีที่เข้มขึ้นมาเนี่ย tap แค่ตรงบริเวณแบบตรงกลางอย่างเงี้ยมันจะมีความไล่สีไล่ layer อย่างเงี้ยแล้วหน้ามันจะนัวมากๆใครที่ยังไม่เคยลองอ่ะลองเอาไปทำตามกันดูนะต่อมาอันนี้ก็จะเป็น blush ของ Canmake สีเบอร์ P02 นะตัวนี้คือเขาจะมีความแบบว่าเป็นประกายด้วยแบบมีความผสมไฮไลท์เบาๆความเงาเล่นแสงเล่นเงาเกิดว่าใครที่ชอบความปัดแก้มแบบเป็นธรรมชาติแบบดูไม่ตะโกนไม่โตอินเกินไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือตอบโจทย์เลยต่อมาอันนี้ก็จะเป็นปัดแก้มของเปียนะทุกคนสีที่เราชอบมากๆก็จะเป็นสีเบอร์03 Pink Molly นะทุกคนก็จะมีความเงาเป็นประกายให้ feel แบบผสมไฮไลท์เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบความชัดอะตัวเปียจะสีแน่นกว่า Canmake นะต่อมาก็ยังอยู่ที่บ้านเปียเหมือนเดิมนะทุกคนอันนี้จะเป็นตัวครีม blush เนื้อเขาจะมีความแบบเหลวๆเลยอันนี้จะเอาไว้ทา top หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วมันจะให้ความแบบผิวเงาเงาเล่นแสงขึ้นมาแบบประมาณนี้นี่จะลอง top ให้ดูเห็นปะอย่างนี้ขึ้นมาแต่สีเขาก็จะค่อนข้างชัดนะมาต่อที่งานตากันบ้างนะทุกคน palette ตาเอิร์ธมีเยอะมากคือเกิน10แต่สิ่งที่ใช้ทุกวันก็คืออันนี้คือมันเป็นสีที่มีความแบบน่ารักมากๆทุกคนแล้วสีเขามีให้เลือกเยอะทั้งโทนแบบออกชมพูออกพีชแล้วก็สีเข้มก็มีให้สีแบบ shimmer glitter อย่างเงี้ยเขาก็มีให้แล้วสีชัดมากวันนี้เอิร์ธก็แต่งตาด้วย palette นี้เหมือนกันต่อมางาน Dolly Eye นะทุกคนที่ใช้แล้วชอบจะมีอยู่3ตัวก็คือจะเป็นของ Color Glam อันนี้ก็คือ mass มากๆฮิตมากๆสีเบอร์03นะทุกคนที่สำคัญคือเขามีแบบมาให้2ฝั่งเลยก็คือเป็นทั้งสีขาวแล้วก็สีที่เอาไว้แบบทำเป็นเงาเนาะเป็นสีแบบโทนน้ำตาลอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวต่อมาอันนี้จะเป็นของ ETUDE เบอร์06 Golly Star นะทุกคน ETUDE อันนี้เป็น Dolly Eye ที่ธรรมชาติมากฝั่งหนึ่งจะเป็นหัวแบบ shimmer อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหัวแบบ matte แล้วเนื้อเขาแน่นเนื้อเขาทนถ้าเกิดว่าใครที่ตามันก็สามารถใช้ได้ด้วยส่วนอันนี้จะเป็นของเปียเอิร์ธมีทั้ง2สีเลยเบอร์22กับเบอร์23เบอร์22จะมีความออก nude nude แล้วก็อันนี้สีเบอร์23คือเขียนไปตรงไหนสีก็คือติดเลยส่วนตัวเอิร์ธรู้สึกว่าชอบมากๆสำหรับตัวเปียอันนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวอายไลเนอร์นะทุกคนตัวที่ชอบมากๆเลยก็จะเป็นตัวของเมลินดาเป็นรุ่น Fixing Ink Pen Liner นะทุกคนสีที่เอิร์ธใช้อยู่ตอนนี้02 Choco Rum นะซึ่งเอิร์ธเป็นคนที่ชอบการเขียนอายไลเนอร์แบบเส้นเล็กๆใช่ไหมอันนี้ก็คือเขาตอบโจทย์เลยอะทุกคนคือเขาเขียนง่ายมากๆสีที่เอิร์ธเขียนอยู่ตอนนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะยังอยู่ที่งานตานะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตัวมาสคาร่าที่เอิร์ธใช้แล้วชอบมากๆก็จะเป็นของ ETUDE รุ่นนี้อันนี้จะเป็นตัว Curl Fix นะเอิร์ธมีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเลยเอามาใช้ในการจับช่อสวยมากๆแล้วก็ขอเตือนเลยว่าล้างออกยากมากๆนะทุกคนต้องใช้แบบ Makeup Remover ในการเช็ดในการล้างเนาะมาสคาร่าคิ้วที่ใช้แล้วชอบจะเป็น2ตัวนี้ของ Beauty Lab สีเบอร์03 Sand Brow อันเนี้ยเป็นตัวแรกที่เปิดโลกแบบคิ้วอ่อนให้กับเอิร์ธเลยแล้วก็คือติดมาตลอดใช้มาตลอดอันที่2ก็จะเป็นของ Judy Doll นะทุกคนอันนี้จะเป็นสี 02 Glow Brow นะ อันนี้ก็คือปัดง่ายสีชัดมากๆเหมือนกัน แล้วก็กาวติดขนตาที่ใช้แล้วชอบมากๆแบบไม่คาดคิด นั่นก็คือของเมลินดาอีกเหมือนกันทุกคน Bring Lash Up กาวนะ ถ้าใครที่เป็นคนตามันตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลยแหละ มาต่อกันที่งานลิปบ้างนะทุกคนจะมีเป็น 2 รุ่นที่เออชอบมากๆ อันนี้จะเป็นของโลแมนนะทุกคนสีเบอร์ 02 อันนี้จะเป็นลิปเนื้อ matte เขาบอกว่าสามารถลงแบบว่าเป็น blush ก็ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นของฟรีนะทุกคน อันนี้จะมีทั้งรุ่น matte แล้วก็รุ่น glow เลย ถ้ารุ่น glow จะเป็นสี GN02 แต่ถ้าเกิดว่ารุ่น matte จะเป็น MN03 คือซื้อได้เลยไม่เสียตังค์ทิ้งแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความติดทน อันนี้จะเป็นของ Hince นะทุกคน สีเบอร์ R009 นะ คือทาแล้วดูแบบลูกคุณหนูมาก แล้วสีแบบสวยอะแล้วก็ lip liner นะทุกคนที่ชอบมากๆแบบชอบจริงมีหลายสีมากก็คือของ Heart Percent เลย Heart Percent เนื้อดีมาก เนื้อลื่นอะเกลี่ยง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ทำให้ปากเป็นคราบด้วย ก็จะทำให้การทาลิปของเราอะดูสวยขึ้นด้วย มา 2 อย่างสุดท้ายใกล้จบแล้วทุกคน ใครที่ตามหาแปรงแต่งหน้าแบบถูกและดี แนะนำเมลินดาทุกคนเอิร์ธมีครบเซตเลยดีมากๆ ใครที่ถามวิธีการลงรองพื้นของเอิร์ธนะ เอิร์ธจะใช้เป็นแปรงตัวเนี้ยหน้ากริบหน้าเนียน แล้วก็ที่เหลืออันเนี้ยก็คือดีมากๆเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแปรงปัดแก้มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใช้เอามาลง blush แบบบัตรเนื้อครีมอย่างเงี้ย ก็อันนี้หัวที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเอิร์ธก็จะเอามาใช้เป็น contour แล้วก็อันนี้คอนซีลเลอร์เลยหัวแบนแบบนี้เอาไว้กลบแบบเฉพาะจุดแบรนด์ไทยสู้ได้ทุกคนใช้ดีมากๆ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ในการแต่งหน้าให้ติดทนสุดๆเลยเอิร์ธให้เป็นตัวนี้ Super Stay Double Fixer อันเนี้ยใช้ไปคอนก็เซเว่นมา แน่นมากล็อกตั้งแต่โคราชยันกรุงเทพยันจบคอนอะปกติเอิร์ธจะไม่ค่อยฉีดแต่ว่าวันนั้นคือมันต้องการความติดทนจริงๆก็เลยลองฉีดตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่า ตอบโจทย์มากจริงๆอะแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมเอิร์ธอะเป็นคนที่แพ้อะไรแบบเนี้ยง่ายมากๆแต่ตัวเนี้ยใช้แล้วสิวไม่ขึ้นเอามาแนะนำทุกคนได้ หมดแล้วสำหรับเครื่องสำอางที่ใช้จริงแล้วก็ชอบมากจริงๆมีการซื้อซ้ำเองด้วยเงินตัวเองล้วนๆนะทุกคนถ้าใครที่อยากได้พิกัดเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ทั้งหมดใน description box ทุกคนก็สามารถไปกดตามกันได้ถ้าอยากได้ตัวไหนเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้แล้วก็ยังไงฝากกดติดตามทั้งใน IG แล้วก็กด subscribe ใน YouTube ให้เอิร์ธด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เอิร์ธทำคลิปต่อๆไปด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากๆเลยไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย